เอ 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 เมื่อกรอยเป แม่นี่สิเพลงกล่อม โอ้ขวัญเอ้ยขวัญมา อย่าร้องไห้ อย่างอแง ผีบ้านผีเรือนปกปักดูแล ลูกแม่ให้อยู่สบาย สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า สวัสดีวันแม่จ้า สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า สวัสดีสุผู้สุคนจ้า พบพ้อกับพอลล่ารากินี พี่น้องกะสวยกะยังคนซังกะหลาย พบพ้อกันยามสายๆ หลังจากที่ไปยามเบ็ดยามมองยามไปกลางมา เฮากะสิไปหาหน่อไม้ต่อจ้า สวัสดีสุผู้สุคน สวัสดีสุผู้สุคนจ้า พี่น้อง มื้อนี้กะวันแม่เด้อจ้า ขอให้คุณแม่ทุกคนมีแต่ความสุข ความเจริญ สุขภาพแข็งแรงนะจ้า สุขภาพร่างกายแข็งแรง อยู่กับลูกกับหลานไปนานๆ เด้อจ้า อยู่เป็นฮ่มโพธิ์ฮ่มไทรให้กับลูกหลานเด้อจ้า คุณแม่ทั้งหลาย สำหรับคุณแม่ที่ติดตามพอลล่าอยู่ ก็ขอให้คุณแม่สุขคนสุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยร่ำรวย เป็นแม่แทนแม่พอลล่าเด้อ พอลล่าบ่มีแม่จ้า พอลล่าบ่มีแม่บ่มีพ่อจ้า เป็นลูกกำพร้าพ่อแม่บ่มี กำลังสิไปหาหน่อไม้จ้ะพี่น้อง สิไปหาหน่อไม้ไปเฮ็ดหน่อไม้ถุงไว้เด้อจ้า ไว้ต้อนรับ FC นะจ้า เตรียมเอฟของได้เลยจ้า สิส่งหน่อไม้ไปขายอยู่ไทยนั่นล่ะ <laughs> พี่น้อง หน่อไม้จ้า หน่อไม้จ้า สองห่อ 20 บาท 20 บาทจ้า กำลังสิไปหาหน่อไม้จ้าพี่น้องจ้า
สวัสดีป้าลุง
สวัสดีครับ
จ้า น้องตีไปหาหน่อไม้ก่อน
แม่น พาไปบุกป่าก่อนนะ
ไปเดี๋ยวไปเอฟหน่อไม้นำกันจ้าพี่น้องจ้า
ทำก็มาได้งวน
มาถึงก็บ่ได้รีรอจ้าพี่น้องจ้า หากันเลยจ้า ผ่านกอหน่อไม้กอแล้วไหนก็หาไปเลยจ้า หน่อไม้หยัง หน่อไม้หยังอันนี้ หน่อไม้บงหรือหน่อไม้โจด
หน่อไม้โจด
อ๋อ หน่อโจด บ่าวจอนนี่กำลังสิสับหน่อไม้โจดอยู่พี่น้อง เกิบยังละ หน่อไม้โจดนี่หน่อมันงามๆ ได้ๆ
หน่อขาว
จืดไว้พ่อเนี่ย เจ้าของอยู่ไหนก็มี โอ้ย งาม นี่พี่น้อง หน่อไม้โจดจ้ะ หน่องามๆ ในไม้โจดอันนี้มันเป็นหน่อสีม่วงๆ เนาะ อยู่นาน้อยเฮาก็ 40 ลาเพิ่นจะ สาวหน่อไม้ไปเฮ็ดหน่อไม้ถุงจ้ะพี่น้อง เฮ็ดไว้ต้อนรับ FC แล้วเฮ็ดไว้ขาย
เฮ็ดไว้ขาย
โอ้ย นี่ งามขนาดพี่น้องเอ้ย หน่อโจด มันคือหน่อโจดนะจ๊ะพี่น้องจ้านี่
ขอทอ
หน่อโจดงามๆ จ้า
มักหน่อดินมันนะ ขุดเอาหน่อดินมันนะ
ใช่ มันมีอยู่วะ
มีแต่มะขามป้อม
บ่ หมากหยังตะ ขามป้อมพี่น้อง พ้อต้นมะขามป้อม เก็บมะขามป้อมไปกินก่อน ไปกินส้ม
โอ้ คนหลาย
เอาเลยไหม เอาเลยไหม
เอียกกะละ ปลาขาวบ่ เออ ให้ปูแน่กินเป็นบ่
มันขมได้ มันขม
นี่พี่น้อง มะขามป้อม
มันขม
น้ำแซ่บแซ่บนะ
มันส้ม ให้น้องกินน้ำ
มันขมแม่
กินน้ำแซ่บ
มันบ่ทันได้แก่บ่ มันแก่ยัง
เอาไม้ตัวนี้เนี่ย เอา
มันส้ม
ได้แล้ว ตัวนี้เอาไว้
ได้เทิงหัวนะ เออ
หมดแล้วบ่
ใส่มะขามป้อมนะ เป็นหมากได้ได้ <laughs> มันส้ม ส้มบ่ ว้า มันส้ม แน่ อยากกินหลาย ส้มบัดไปกระบอด <laughs> อ๋อ ไปเอาต่อบ่
น้ำห้วย
อ๋อ น้ำห้วย
น้ำห้วย น้ำห้วย
เอิ้นอีตีดู
หลัง
เอิ้นดู
ไอ้จินนี่ยังบ่มาอยู่
อ๋อ เอิ้นดู เอิ้นจันนี่ดู พี่น้อง มาฮอดกอหน่อไม้ละจ้า หน่อไร่ โอ้ย หน่อฮักกะโพดงามๆ นี่ มีแต่หน่องามแหนงงามๆ นี่พี่น้อง หน่อไร่ ว้าย ส่ำสิแกงมื้อนี้ ทั้งแกงทั้งต้มทั้งเฮ็ดถุงเลยจ้า มื้อนี้พากันมาหาหน่อไร่เด้อจ้าพี่น้องจ้า นี่ กอหนึ่ง ว้า นี่พี่น้อง
ขึ้นได้ไหมลูก ขึ้นได้ไหม
ขึ้นมาไหม
นี่หน่อไร่พี่น้องจ๋า งามเนาะหน่อนั่นนะ นี่พี่น้อง ว้าย มื้อนี้ก็พาพี่น้องมาหาหน่อไร่จ้าพี่น้องจ๋า หน่อไม้ไร่ ของแซ่บจ้านี่ บุป่าเหง้าหน่อไม้ไร่
นะ
ฮักกะบุมาเลยนะ เอาเสียบมาดู
ไปทางไหนนะ
นี่ นี่พี่น้อง หน่อไม้ไร่ฮักกะบุ
นี่ เสียม
กำลังงาม เอาเสียมมาขุดหน่อไม้ไร่บุดู หน่อไม้ฮักกะพ่นนี่ งาม
เอากระตา เอาแม่ หน่อไม้นะ
เอาบ่ บักหลาหักบ่ เออ บักหลาคือเก่งแท้ หักหน่อไม้ก็ได้ พี่น้อง มาหมุนป่าหาหน่อไร่จ้าพี่น้องจ้า สิเอาไปเฮ็ดหน่อไม้ถุงแน่ สิเอาไปต้มแน่พี่น้อง ต้มกินกับหน่อไม้ โอ้ย นะฮักกะพ่น งามๆ หน่อไม้ไร่พี่น้องนี่ พี่น้อง ไร่เป็นคนยังสิได้พี่น้อง สิเป็นคนเด้อจ้า หน่อไม้ไร่นะพี่น้องจ๋า นี่ฮักกะพ่นนี่ เอาเสียมมาดู นี่พี่น้อง ฮักกะพ่น นี่ มันคือหน่อไร่นั่นเองจ้ะพี่น้องจ๋า นี่จ้า ฮักกะพ่นจ้า
แซ่บไปใส่แล้ว
หาเบิ่งกอหน่อไม้ อันนี้มันพ่น หักพ่นมันเลิกจะบ่สับเบิ่งดูนี่
อะไรหน่อแบบสบายนี่นะ สะใจเลยเนี่ย ขุดเอา
โอ้ย มันจะไปหมักตูดมันบ่ มันน้อยโพด
เอ้ย มันอันนั้นเด้ หวานเนาะ ขุดเอาบ่ ขุดแบบนี้แหละ
นี่ขึ้นนี่เต้พวกเขาน่ะ
ขึ้นบ่ มันเลิกได้ล่ะ ตอนนี้กำลังหักสับหน่อไม้อยู่จ้ะพี่น้อง หักสับหน่อไร่จ้ะ เพิ่นว่ามักสั้น
ๆ คันหน่อขุดเอาแบบนี้บ่พ้นดินนี่ อ่อนแซ่บ
บ่
บ่โท
พี่น้องนี่ก็
เอาไปเลยที่หักแบบ
หน่อหักกระพ่นคือกันบ่ ตูดยังสั่นอยู่
แม่ แม่
ฮะ
น้องนั่นน่ะติ
น้องบ่
ไปบ่ได้
พี่น้อง ส่วนทางนี้ก็สิเป็นหน่อบงด้วยนี่ ก็อันนี้คือหน่อบงเด้อ บ่แม่นหน่อไร่พี่น้อง นี่ สามสี่ยอด อันนี้คือหน่อบงจ้า
พี่น้องครับ เจ๊พลาเพิ่นขุดแล้ว หน่อบงพี่น้อง อันนี้บ่แม่นหน่อไร่เด้อ อันนี้เป็นหน่อบง
แม่น สิมีกอหน่อไร่หน่อบงผสมกันพี่น้อง หลายขนาด
ข้อยละมักหน่อดินมันหั้นนะ ขุดเอา
บ่ได้ไปเฮ็ดเอาไม้ถง
โอ้ หน่ออันนั้นเฮาก็เฮ็ดถง เอ้ย หน่อดินเฮาก็แกงกินแล้วแซ่บ
นี่กอหน่อไร่ หน่อไร่งามงาม นี่พี่น้อง หน่อไร่ก็มางามแท้ หมุนกันเด้อ
<laughs>
นี่จ้ะ หน่อไม้ไร่
แตนตอดแล้วบ่น้องต้า
แตน
แตนอยู่ไส ออกมา ออกมาไว้ ออกมาไว้ พี่น้อง แตนตอดแล้วทางนั้น
หน่อไม้หยังล่ะ หลายบ่
สองโตแต่ที่ได้บักหวาน ตัวสองโต นับเลขบ่ถืก นับเลขก็บ่ถืก นับก้นมันสิถืกอยู่บ่
นี่พี่น้องหน่อไม้ไร่ นี่จ้ะ กำลังสิสับ อันนี้หน่อใหญ่นะลูก หักเอาไปนั่นนะ หน่อไม้ไร่เดี๋ยวขึ้นหน่อใหญ่งามแท้นั่นนะ
อ้าว
เห็นนี่บ่นั่นนะ ดึงซากเอาโลด
ซากเอาบ่นี่ล่ะ
อันนี้นะสับเอา อันนี้หน่อบักใหญ่หนึ่งคือบ่เห็น โอ้ย หน่อไม้บักใหญ่ก็บ่เห็นนางติ นี่แมง แมงหน่อไม้พร้อม
โอ้ งามแท้ เอาไป
ลูกชายไปสะออนหน่อไม้สร้างไผ่เขาเจ้า
จะเสียบหน่อไม้น้อย
มือ เอาออกก่อนมือนะ
เอาไป
จะเสียบหน่อไม้น้อย นี่เห็นแล้วบ่
มีปลายมาอีกบ่ดอกคนเบิ่งดู
อย่า
บักหล้าอย่าไปหักหน่อไม้ลูก หน่อไม้เขาเจ้าอย่าไปหัก ลูกชายเขาน่ะไปหักหน่อไม้ใหญ่ สะออนหน่อไม้ใหญ่เขาแล้วนะ พอแล้วมานะแม่ เพิ่นสิฮ้ายได้ หน่อไม้เพิ่นปลูกไว้ได้นั่นนะ
เพิ่นสิจับได้
เขาจับได้
มันสิขุดนี่หน่อไม้นี่
หักหน่อไม้เขาเสียงปัวแล้วลูกชายเขานะ
เอาลงมาพี่ เอาหน่อไม้
เขาสิฮ้ายมานะแม่ หน่อไม้เขาเจ้า
เอาแม่ตี้
เอาลงมาลูก พอแล้ว เอาลงมา เอาหน่อเดียวก็พอ ไปหักหน่อไม้เขาเจ้า มึงจะหักไปให้ไอ้จอนนี่มึงแกงบ่ แกงแซ่บแท้ๆ นะ
เออ ผ่าบ่ต้องจัก แซ่บเอ้ย
อันนี้เอาไหม ฮ่าฮ่า เป็นขวยอ่ะ
ไปหักหน่อไม้เขาเจ้าอะ แหนงบักใหญ่
บักห่า
หาไปนำสอมไปนำพี่น้องเอ้ย หน่อไม้มีแต่หน่อไร่งามๆ นี่งามแท้งามว่า
อยู่ไส
สองหน่อ
มาให้ขุด
งามแท้งามว่า
นี่หน่อไร่พี่น้อง
งามโพดงามแท้
หน่อไร่ อย่างงามแท้งามว่าคือผู้บ่าวคนนี้
ไปหาผู้บ่าวเลย
พี่น้องเอ้ย พากันหม่นป่าหน่อไม้ เบิดลูกเบิดเต้า
คือน้องงามๆ แท้
กันหม่นป่าหน่อไม้ไร่จ้ะพี่น้องจ๋า มีหน่อใหญ่บ่ หน่อไม้บ่ละ ใส่หน่อใหญ่บ่ บ่ได้เห็นหน่อไม้บักหล้าบ่ ใส่ ใส่ละ มาบอกแม่ได้แม่ ใส่หน่อไม้นะ แม่คือบ่เห็น อ๋อ ป้า หน่อไม้ไร่งามแท้ ป้า บักหล้าเห็นหน่อไม้ไร่งามแท้เด้ ลูกชายข้อยนี่ นี่พี่น้อง หน่อไม้ไร่แหนงบักงามๆ อยู่ในป่า ลูกชายข้อยก็หมุ่นเห็น ลูกชายข้อยก็หาหน่อไม้เป็นนะจ๊ะ
แม่ มาแม่ แม่ หาลงน้ำห้วยเด้อ
อย่าไปเล่นน้ำเด้อลูก บัดเมือจังอาบเทื่อเดียว อันเดมีแต่แหนงงามๆ หน่อไม้ไร่อยู่นี่นะ เอาเสียมมา เสียมมา นี่พี่น้อง นี่จ้ะ
เอาไปนะตี้ อย่าพา
หลายพี่น้อง แสดงว่ามีคนมาหาเนาะ หน่อไม้มันจึงขึ้นได้หลายปานนี้ เอามาถึกมื้อแล้วพี่น้องเอ้ย นี่ สามสี่แหนง มีแต่แหนงงามๆ นี่ โอ้ย สะออนเด้ หน่อใหญ่บ่อยู่ข้างล่างนะ นี่พี่น้อง งามขนาดหน่อไม้ไร่พี่น้องเอ้ย มื้อแลงสิต้มเฮ็ดกับน้ำพริกกะปิกินกับข้าวสวยเนาะ เห็นปะ เด้หน่อไม้ พี่น้อง หน่อไม้ งามแท้งามว่า
สุมนี้มีสี่หน่อนะ เอาเนาะ
แม่น
อยู่เทิงกันสาม
พี่น้อง หน่อไม้ไร่สับปะงามกระดอกกระเดียแท้พี่น้องเบิ่งแน่ แต่แหนงงามๆ ป้ากอนี่ มาลุ้นกันกอนี่สิได้จักหน่อ โอ้ย ได้หักกระพ้นนี่ นี่จ้า หักกระพ้นจ้า จ้า พี่น้องจ้า โอ้ คือหลายหน่อหลายแหนงแท้ โอ้ ดีนี่หักกระพ้นพี่น้อง สองอัน สองแหนงพุ้นน่ะ เห็นบ่พี่น้อง สี่สปลาบตัวนี้ ว้า งามแท้งามว่าหน่อไม้น่ะพี่น้องเอ้ย หลายแท้หลายว่า หลายโพดโพ
พี่น้อง เบิ่งคนทับ เบิ่งมาดเพิ่นขุด เบิ่งนั่ง ท่านั่งขุดหน่อไม้ เรียบร้อยขนาด
นะจ๊ะ ครับ หน่อไม้ไร่จ้า ยังจ้า
น้อยไร่
หลายอยู่นะ
นี่นะ
น้อย
ขุดแล้วพี่น้อง ขุด
โอ้ย เจ้าพี่น่ะน้อยใหญ่
สับเอาเลิกๆ หน่อยเด้อ
ไว้อาบน้ำน้ำห้วย
เออ ให้มันพอดี ให้เงา เงามันตัวแซ่บนะ
มันเจ้าของ
เพื่อมากินเงามันได้
โอ้ย แมงมุม ทางซ้ายหลายอยู่บ่หน่อไม้นะเหรอ
บ่อาบตรงนั้นนะ
โอ้ หากระพ้นกระหลายพี่น้องเอ้ย หน่อไม้หลายหลาย
ไปอีกสองสามมื้อนี่แฮ่งสิหลายได้ เพราะว่าฝนตกเมื่อคืนนี้เด้
หากระพ้นกระหลาย หากระขึ้นกระหลาย
โอ้ เขาสิตก
ตัดกัน
พี่น้อง สุมเดียวกันหลายกระดอ
เนาะ
เจ๊พลาก็เป็นกุลสตรีนั่งพับเพียบหาหน่อไม้
นั่งนะนั่งบ่ได้ห่วงกางเกงได้ นั่งพื้นเลยได้ นี่พี่น้องหน่อไม้
หักมา หักมา
ก็ได้หลายเติบพี่น้องเอ้ย หน่อไม้ซะบางงามแท้ นี่จ้ะ กอเดียว พี่น้องเอ้ย เจ้าเบิ่งในหน่อไม้สะพักกระดอกกระเดียแท้ แจ้นว่างามหน่อไร่นะพี่น้อง สี่สะปลา
กลางมันก็เลยหลายพุ่นเลย
แม่น กอนี่มันกอใหญ่เนาะ บ่ได้เป็นกระตาบ่กอนี่ เห็นบ่พี่น้อง ยอดมันสี่สะปลาบจ้ะนี่ นี่พี่น้อง โพดโพหน่อไม้ มันนี่เขาได้หน่อไม้หลายๆ แท้เนาะ จะได้หาบเมือบ่เนาะ ผู้ทางน้องแตงแห่งกะงาม พี่น้อง หน่อไม้กะหลายแท้หลายว่า งามโพดงามโพ หน่อไม้ไร่พี่น้องเบิ่งแหน่ พอดีแกงแซ่บ พอดีต้มแซ่บจ้ะพี่น้องจ้า เฮาก็มานั่งแคมห้วย
ไอ้นี่ เอาสิว่านะ เบิ่งแน่ ไอ้กินนี่เป็นแพ้ แม่มานี่ แม่มานี่ ไอ้กันนี่ ดูนะ
พี่น้อง คลิปนี้ก็ขอฝากบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้นะจ้า ขอบคุณสู่ผู้สู่คน ขอบคุณทุกคนนะจ้า ขอบคุณ FC ทั้งหลาย ขอบคุณทั้งหลายจ้า จะได้กาสุขสันต์วันแม่นะจ้า ขอให้แม่ๆ ทั้งหลายมีแต่ความสุขความเจริญ ร่ำรวยร่ำรวย สุขภาพแข็งแรงนะจ้า ลูกเป็นฮ่มโพธิ์ฮ่มไทรให้ลูกหลานเด้อจ้า อายุมั่นขวัญยืนร้อยๆ ปีเด้อจ้า สวัสดีจ้า สุขสันต์วันแม่จ้า